น้องจอยรถมาใหม่นี่คันนี้
ค่ะ
ที่ป้าบอกว่าจะให้รีวิว
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเฮียไปไหน
จักไปไซดู
เอ้า
แล้วเราจะได้รีวิวเองแล้วแหละ
เหรอ อ่ะ จ้าไปสายทุกวันนี้ก็มีแต่ไปเฝ้าสาขาอื่น
ใช่
ไม่ค่อยได้อยู่
ไปแต่สาขาสองเนาะ
เนาะมันต้องมีอะไรแน่ๆเลย
จ้ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราลองรีวิวดู รถสวยมากเลย
สวยสิสวย
ไหนดูซิคันนี้อ๋อคันนี้เป็นรุ่น L3218 ตัวนี้เป็นเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้าแล้วก็8เกียร์ถอยหลัง
ค่ะ
นะคะเป็น2เพลา ตัวนี้รู้สึกจะมีดันหน้ากับผานหลังด้วย เนาะ ลองรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูราคากัน
ค่ะ
เนาะ
นะ
ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ หางขึ้นลงยกได้ปกตินะคะปั่นพับเป้า เข้าปั่นวิดีโอ โอเคอันนี้ก็ ปั่นได้ปกตินะคะ ค่ะท้ายสวยเลยค่ะ รถคันนี้ก็จะเป็น รุ่น3218นะคะเป็นคานบน รถปี รถรู้สึกว่าจะจดทะเบียนอยู่ที่ปี62คันนี้อุปกรณ์เราก็จะให้ดันหน้าแล้วก็ผานหลัง
อุปกรณ์ 2ชิ้น
เนาะ ใช่ค่ะรถใหม่ๆเลยค่ะ
การใช้งานปกติค่ะเดี๋ยวดูเครื่องด้านใน
มิ้งดูซิไอ หม้อน้ำ ความร้อน อันนี้น้ำไม่ดันนะคะ น้ำไม่ดันค่ะ ตัวนี้เฮียตั้งราคาไว้เท่าไหร่คะน้องจอย
ปกติ259,000ค่ะ
259,000วันนี้เฮียไม่อยู่
เราก็จะลด
เอาใจ FC ไปเลย
แหลกๆไปเลยนะคะ พิเศษให้กับ FC YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะคะ
เนาะ
เป็นเท่าไหร่ดี
วันนี้259,000ไม่ขาย ราคานี้ขายอยู่ที่200,000 บาทถ้วนค่ะ
อุปกรณ์2ชิ้นค่ะ
อุปกรณ์2ชิ้นด้านหน้าผานหลัง แล้วก็ส่งฟรี300 กิโลเมตร แล้วก็ของแถม5รายการเหมือนเดิมค่ะ นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะ ตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ คลิปนี้คันนี้เหลือ200,000 บาทค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
<laughs> เออ